สวัสดีค่ะ ต้นอ้อยูสคาร์นะคะ วันนี้อ้อจะพาลูกค้ามาชมรถนะคะ เป็น Hyundai H1 ปี 2019 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ELITE นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,099,000 นะคะ ลูกค้าคะถ้า ลูกค้าเครดิตดีเนี่ย เราสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ 2.9 2.79 2.99 ได้นะคะ ผ่อน 4 ปี 5 ปีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ต้นอ้อยูสคาร์หรือฝากกดติดตามอ้อได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ต้นอ้อยูสคาร์เช่นกันค่ะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปชมที่ตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นH1 ปี 19 ตัว ELITE นะคะ เป็น เครื่อง 2.5 เครื่อง A2 นะคะ เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูไฟ ไฟเขาจะดูโฉบเฉี่ยวมากค่ะตัวนี้นะคะ ยางยังใช้ได้อีกยาวๆนะคะ ซึ่งยางใหม่มากนะคะคันนี้ ถ้าให้ดูสีรอบๆ สีรอบๆ คันนี้สีดำนะคะ เราขัดเคลือบสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สีเราให้ อยู่ที่ 90-95% เลยนะคะ รถสวยมากค่ะ ดูดิ มีนี่ให้ด้วย มีไฟตัดหมอกคือดูดีมากอะค่ะ คือตัวนี้อ้อว่าเขาออกแบบมาดูดีนะ ดูไฮโซหรูหรามากเลย นี่ดูสีนะคะ สีเงาวับเลยค่ะ อันนี้รถมือสองนะคะ ไม่ใช่รถป้ายแดง <laughs> ดูรอบๆ ตัวนี้เขาจะมีชุดแต่งมาให้เลยนะคะคันนี้ นี่ค่ะ มีชุดแต่งมาให้ มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ ทะเบียนเราให้ไปเลยนะคะ ทะเบียนนี้เป็นเลขสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนะคะ นี่ค่ะข้างหลัง รับประกันเลยนะคะ คันนี้ไม่มีโดน ไม่มีรถชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ คันนี้เรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 เดือนนะคะ ซึ่งรถมือสองค่ะ รับประกันประมาณนี้แหละค่ะลูกค้า คือบางทีถ้าซื้อไฟแนนซ์เราอาจจะซื้อพวกรับประกันเครื่องเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ H1 ตอนนี้คือ เกียร์อะไรมันไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เครื่องก็ไม่ค่อยมีปัญหา รุ่นเก่าๆยังไม่ค่อยมีเลยค่ะ นี่ตัวใหม่แล้วก็คือตัวนี้ก็คือถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ ไปดูข้างในกันนะคะ ประตูให้ดูตั้งแต่ประตูเลย ดูการใช้งานนะคะ รถคือใหม่มาก นี่ จะมีฟังก์ชันบนพวงมาลัย มีจอ DVD ให้ด้วยนะคะ แอร์เป็นแบบออโต้แล้วนะคะตัวนี้ นี่ให้ดูคอนโซลแอร์ ให้ดูคอนโซล ดูภายใน ความสวยงาม คือรถสภาพใหม่มากอะค่ะ ภายในอ้อถือว่าโอเคนะสำหรับรถมือสอง ไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะ ไมล์ 45,000 อันนี้ให้ดูภายในก่อน เดี๋ยวอ้อเปิดเลขไมล์ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เลขไมล์ เดี๋ยวดูภายในด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็น 11 ที่นั่งนะคะ ทะเบียนป้ายฟ้า แล้วก็ตรงกลางมีจอกลางให้ด้วย แล้วก็มีแอร์ตอนหลังนะคะ จะเป็น 11 ที่นั่ง เบาะภายในถือว่าสวยมากค่ะ นี่นะคะ ให้ดูเบาะภายใน โอเค อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวอ้อจะลงรถสวยๆให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะ H1 เรามีหลายตัวนะคะ ปี 12 ก็มีนะคะ เดี๋ยวอ้อจะไลฟ์ จะลงคลิปให้ดูนะคะ ตัวนี้จะราคา ตอนนี้เราลดราคาลงมาเหลือ 1 ล้าน
H1 รุ่นนี้นะ
99,000 นะคะ จะเป็นรุ่นตัว Elite นะคะ คือราคาจะอยู่ที่ 1,099,000 นะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตดีสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ แบบ4 ปีอยู่ที่ 2.79 5 ปีอยู่ที่ 2.99 นะคะ คือถ้าลูกค้ามีเครดิตเราสามารถให้ลูกค้าใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากลูกค้า กดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ต้นอ้อยูสคาร์นะคะ แล้วอ้อจะได้ ทำคลิปไว้ให้ลูกค้าดูรีวิวรถมือสองให้ลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อ้อฝากขอให้ลูกค้ากด ไลค์กด Subscribe ให้อ้อด้วยนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ต้นอ้อยูสคาร์เช่นกันค่ะ งั้นวันนี้อ้อขอลาไปก่อนนะคะ แล้วอ้อจะมารีวิวรถรุ่นอื่นๆให้ลูกค้าชมนะคะ สวัสดีค่ะ